สวัสดีค่ะ วันนี้สุมาพร้อมกับรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อป ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์หลักหมื่น คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าได้มาเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์เลยสำหรับด้านหน้า มีในส่วนของไฟตัดหมอก นะคะ มาพร้อมเลย กระจังหน้าเป็นรังผึ้ง มีโลโก้สัญลักษณ์ตัว S Suzuki นะคะ คันนี้มีการจัดแต่งมาให้นะคะ เหมือนรถแข่งเลยสำหรับรถ Suzuki คันนี้อยู่ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Suzuki Swift รุ่นนี้หากพี่ๆท่านไหนกำลัง หารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ สภาพสวยเดิมรับประกันโครงสร้างนะคะขนาดยางที่ใช้ หนึ่ง แปด ห้า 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 อาร์ สิบหก นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีในส่วนของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปได้ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะ เหมาะสำหรับรถ แข่งเลยนะคะ โฉบเฉี่ยวสไตล์เดียวกับรถแข่งเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้า มือจับเป็นในส่วนของสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นในกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ จะอยู่ที่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือน สนใจไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทักหาสุดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ ด้านท้ายมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และมีในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะคะ ไฟท้ายเป็นในส่วนของไฟทับทิมคู่สีแดงสวยๆเลย ด้านท้ายยังมีในส่วนของท่อแต่งท่อหลอกด้วยนะคะสำหรับ ด้านท้ายถือว่าคันนี้สวยมากนะคะ สวยมากๆใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะคะ ด้านในนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับ Suzuki มีในส่วนของเครื่องมงเครื่องมือนะคะ ให้พร้อมเลยนะคะ เกวัดนะคะ ในส่วนของลมยงลมยางนะคะ มีมาให้พร้อมสำหรับคันนี้นะคะ พาไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างสำหรับรถ Suzuki Swift คันนี้ ด้านในนะคะมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลแดงเลยนะคะคันนี้เรียบหรูเลยนะคะสำหรับพี่ๆหลายๆท่านกำลังมองหาหรือตามหารถ ที่เบาะด้านในเป็นสีนี้นะคะสุแนะนำเลยนะคะสุน้ำแนะนำเลยสำหรับคันนี้นะคะได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ปุ่ม Engine Start Stop นะคะ Push Start มีมาให้พร้อมนะคะ พวงมาลัย Multi Function นะคะเดี๋ยวดูในส่วนของระยะทางการแตะถนนไปนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้นะคะหน้าจอยังได้ในส่วนของจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วเลยนะคะขนาด เก้า นิ้วเลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะคะสามารถเล่นเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังบลูทูธบลูทูธได้เลยนะคะฟัง YouTube ได้เลยที่สำคัญแอร์ปรับออโต้นะคะแอร์ปรับออโต้เลยสำหรับคันนี้มีที่นะคะชาร์จแบตให้ด้วยนะคะชาร์จแบตให้ด้วยในส่วนนี้นะคะที่ชาร์จแบตมีสองช่องเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนง่ายนะคะสำหรับคันนี้มีความคล่องตัว สนใจนะคะคาราราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะดูในส่วนของภายนอกภายในเสร็จแล้วต้องไม่พลาดห้องเครื่องนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ห้องเครื่องนะคะอันนี้เพียงแค่ทำความสะอาดนะคะมีการทำความสะอาดแค่นั้นเลยนะคะรับประกันเลยนะคะน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะคะน็อตไม่มีขยับเลยแม้แต่จุดเดียวนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทักหาสุได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปดนะคะขอพิกัดในเรื่องของการเข้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะ